อะไรอะ
Come out, Geppetto!
ออกมานี่จิปเปโต้
Got a lot to answer
แกมีหลายอย่างที่ต้องตอบ อุ๊ยเราเจอจิปเปโต้แล้วแน่เลยในนั้นในนั้นในนั้น ในนั้นครับในนั้นปะ นายอะช่วยออกจากตรงนั้นได้ไหมครับผมต้องพาคุณเจ็บอะเข้า cutscene เฉยเลย
You know what caused the puppet frenzy, don't you?
แกรู้สาเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหม
Practically their father.
ทางเทคนิคแล้วแกเป็นพ่อมันได้ซ้ำ
Alchemists scheming together.
แกและพวก Alchemist นั้น
Tell me the truth.
หัวสมหัวกันบอกความจริงมา
What's your problem?
อะไรของนายเนี่ยฮะ
The old man, get lost.
ฉันมาที่นี่เพื่อตาแก่นี่ไสหัวไปหนซะเดี๋ยวนะ ฉันรู้จักแกดิ
Or more like I know what you are.
เออ หรือมากกว่านั้นคือฉันรู้ว่าแกเป็นตัวอะไร
Puppet.
แกเป็นไอ้ พับเพชรชั่วร้าย
You can't me.
แกจะข้ามผ่านฉันไปแล้วตายซะอ่ะ อุ้ย Mad Donkey บอสเหรอ อ๋อ อุ้ยเออกันได้ไงเมื่อกี้ เมื่อกี้กันได้ไงอ๋อ เออ
I'll kill you both, then string you up on the bridge.
เออ เออ โอ้โห เขาใหญ่มาก ใหญ่เกิน โอ้โหแล้วเอื้องด้วยนะฟันเอื้อง ฟันเอื้องเหรอ เฮ้ย เออย่า ย่า ย่า ฮึบ นี่นะ นี่ โอ้
I'll kill you both, then string you up on the bridge.
นี่ โอ้ โหแป๊บหนึ่งนะ อยากทำลายอาวุธอะ โอ้โหแล้วฟันเอื้องซะ โอ้ ทีอย่างเงี้ยไม่ฟันเอื้องนะทีอย่างเงี้ยไม่ฟันเอื้องนะ โอ้ เออ โอ้ เดี๋ยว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  โอ้ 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 โอ้โหย เออเออ เออเออโอ้เดี๋ยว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 ตายเดี๋ยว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 ตาย เออ โอ้โห เอออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 อ๋อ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  เออ เออโอ้ เออ เออ
Truth.
ฉันอยากได้ความจริง
Bad for my comrade.
ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดต่อเพื่อนฉันเหลือเกิน